สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูคู่มวยนะครับ ที่จะชกใน ONE ลุมพินี 83 นะครับวันที่ 18 ตุลาคม 2565 ในเย็นวันนี้นะครับ คู่เอกนะครับเป็นพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับ ชกกับซุปเปอร์บอนวันของโอม MBK นะครับ คู่รองนะครับเป็นบัวเขียวปปอินนะครับ กับเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับ คู่เอกนะครับก็ถือว่าพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับชนะมา 3 ไฟต์รวดนะครับซุปเปอร์บอนจะหยุดสถิติของพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีได้หรือไม่ต้องดูกันเย็นนี้นะครับ ก็มาดูการชั่งน้ำหนักของ 4 คู่นะครับ ก็มาดูการชั่งน้ำหนักของมวย 4 คู่นะครับ คู่แรกนะครับ ซึ่งเป็นคู่เอกของรายการนะครับ พันฤทธิ์ชั่งได้ 138.6 ปอนด์นะครับซุปเปอร์บอนชั่งได้ 138.4 ปอนด์นะครับ คู่ที่ 2 นะครับ บัวเขียว 138 ปอนด์นะครับ เพชรวิชิตชั่งได้ 137.2 ปอนด์นะครับ คู่ที่ 3 พันพยัคฆ์ชั่งได้ 135 ปอนด์ซินวีอูนะครับชั่งได้ 133.8 นะครับ คู่ที่ 4 นะครับ วรพลชั่งได้ 141.6 ปอนด์แอนด้านะครับชั่งได้ 141.8 ปอนด์นะครับ มาดูคู่เอกนะครับว่าใครจะได้เปรียบนะครับท่านผู้ชมว่าใครโอกาสชนะจะมีมากกว่านะครับ พันลิตรนะครับกับซุปเปอร์บอนนะครับ ผมชอบซุปเปอร์บอนนะครับคู่นี้นะครับ คู่ของบัวเขียวนะครับรองคู่เอกนะครับกับเพชรวิชิตหรือว่าเด่นทุ่งทองเดิมนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมให้นะครับบัวเขียวนะครับ คู่นี้ชอบบัวเขียวนะครับ โอกาสชนะมีสูงนะครับ มาคู่ของพันพยัคฆ์นะครับ จิตเมืองนนท์นะครับสินวีอูนะครับ คู่นี้ผมให้นะครับพันพยัคฆ์นะครับพันพยัคฆ์โอกาสชนะสูงกว่านะครับท่านผู้ชมนะครับ มาคู่ที่ 4 นะครับ วรพลนะครับกับแอนตาหรือว่าแอนตานะครับท่านผู้ชม คู่นี้ผมให้แอนตานะครับ มีโอกาสชนะ สูงกว่านะครับ เพราะว่ารูปร่างสูงยาวกว่านะครับ แขนขายาวกว่านะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มีหมัดเหวี่ยงมีหมัดหลังด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ มีโอกาสชนะ นับน็อกได้นะครับ ในคู่นี้นะครับ ท่านผู้ชมแฟนมวยนะครับ ว่าชอบใครนะครับ ช่วยคอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าจะเป็นไปตามนั้นหรือไม่นะครับ ติดตามชมได้นะครับทางช่อง7สีนะครับ เริ่มถ่ายทอดสด 20.30 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ